คือโครงการชุมชนนี่คือ ชื่อโครงการ หลักสูตรคือหลักสูตรนักประชาสัมพันธ์ชุมชน ยังจำได้ไหมครับที่ผมบอกคำว่าชุมชน ในโทรศัพท์เนี่ย เขาใช้คำว่าชุมชนมีใครไม่รู้บ้างครับขอมือหน่อยว่าในโทรศัพท์ไม่มี เอ้า บอกวันนั้นไม่รู้
ไม่รู้ว่าในโทรศัพท์มีคำเป็นชุมชน
คำว่าชุมชนนะครับ เอ่อทราบไหม
ชุมชนก็คือคนที่มีการรวมตัวกันมาก
อ่ามันเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม แต่ในโทรศัพท์ไม่ใช่ครับ เพราะนั้นเวลาที่เรา ได้ยินคำว่าชุมชนทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดเลยถ้าเข้าซอยนี้ซอยนี้ใครเป็นประธานชุมชนซอยนี้มีชุมชนกี่คน หลายๆคนมารวมกันเป็นหนึ่งชุมชนแต่ในโทรศัพท์ เขาไม่ได้บอกอย่างนั้นครับ เขาบอกว่าการที่คุณจะเป็นชุมชน ได้ ต่อเมื่อคุณ เป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์มนั้นๆผมยกตัวอย่างแพลตฟอร์ม ไลน์ คุณนัทกับผมเป็นเพื่อนกัน กลุ่มไลน์อ่าเป็นเพื่อนก่อนสิเอาเพื่อนก่อน เนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งชุมชน กลุ่มไลน์หนึ่งกลุ่มก็คือหนึ่งชุมชน เพราะฉะนั้นในชุมชนมันก็มีกฎในกลุ่มมีกฎอะไรครับกลุ่มไลน์แอดมินดูแลใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะส่งอะไรในกลุ่มแอดมินแอดมินเขาจะเป็นคนกลั่นกรองถ้าเขาทำงานจริงๆเนี่ยแอดมินเขาจะเข้มมาก แต่ถ้า ทำงานไม่จริงก็ส่งอะไรก็มั่วๆกันไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะส่งอะไรให้นึกถึงเพื่อน ที่เปิด เสียงเปิดไลน์เปิดเสียงดังๆไว้เวลาคนส่งเข้ามาเนี่ย เขาจะมารอเพื่ออรอลูกว่าจะโทรเข้ามาไหมเนี่ยแล้วผลปรากฏว่าเที่ยงคืนเราส่งเยอะติ้งตังติ้งตังติ้งตังเนี่ยเขาไม่ไม่เป็นตาหลับตานอนนะครับให้เรารู้ว่าชุมชนอันเนี้ยมันแค่ กฎชุมชนจาก แอดมิน ถ้าสมมุติว่าเป็นเพื่อนพี่ต้อยพี่ต้อยเป็นแอดมินนะถ้าเพื่อนพี่ต้อยทำผิดกฎ พี่ต้อยก็บอกกันได้ แต่กฎชุมชนของโซเชียล ไม่ได้ ใครผิดกฎชุมชนใครเคยโดนบล็อก แพลตฟอร์มไหนบ้างครับโดนบล็อก Facebook ส่วนใหญ่ บล็อกสามวันเจ็ดวันเป็นเดือนก็มี แล้วไปงงภาษาอีกภาษาหนึ่งครับคุณจะอุทธรณ์ไหม เฮ้ย เหมือนเราทำผิดกฎชุมชนเขาใช่ไหมแล้วมันจะมีคำว่าอุทธรณ์เราก็นึกว่าเฮ้ยนี่เราต้องคำพิพากษาหรือต้องอุทธรณ์อ๋อภาษาอุทธรณ์ก็คือมันหลักการคล้ายกัน ก็คือเราจะยื่นยื่นกลับไปว่าเราไม่ได้ทำผิดด้วยสาเหตุอะไรเนี่ยเหมือนเราแย้งย้อนแย้งเขานิดนึง เขาอาจจะ เจ็ดวันมันเหลือสามวันก็ได้แต่ถ้าเราไม่แย้ง ตามนั้นถูกต้องเห็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องของชุมชนในโทรศัพท์ อย่านึกว่าซื้อโทรศัพท์มาแล้วฉันจะเล่นยังไงก็ได้ นี่คือข้อเสีย ถ้าทุกคนไม่เข้าใจ ที่เราคุยกันเรื่องข้อกฎหมายเป็นไงครับหลักสูตรที่หนึ่ง แล้วก็บทเรียนที่หนึ่งข้อกฎหมายอันตรายมาก เห็นไหมฮะถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้เลยเล่นไปเลยโดยที่เราไม่รู้ ผลปรากฏว่าหลายคนก็มีปัญหาเรื่องบล็อกบ้าง เรื่องผิดกฎชุมชนบ้างนะครับและก็ ถ้าเล่นแอป มันก็ไม่ส่งข้อมูลอะไรมาให้เราได้เยอะ เห็นไหมฮะ โดยที่เราไม่รู้หรอกครับ ข้อมูลที่มันเป็น ตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไรนะ สัญลักษณ์อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูหน้าจอสัญลักษณ์ให้มากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับ อ่าเรา บ่ายกว่าแล้วใช่ไหม ยังได้อะไรไม่มากเลยนะครับ อ่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ